มึงเลวกูจะกระชากมึงลงนรกเจอลิลลี่สไตล์เจอกันอีปู ทั้งตระกูลมึงเลย
เขาไปกับพี่ลูกหมีเขาบอกว่าพี่ปูหนูขอแสนเจ็ดนะคะอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกว่าแล้วถ้าให้น้องลิลลี่น้องลิลลี่จะไปออกจะไปกับพี่ลูกหมีไหมเขาบอกว่าหนูต้องไปเพราะว่าถ้าหนูไม่ไปเนี่ยหนูเป็นหมา
ไม่ขอโทษเขาค่ะ แล้วก็พี่ก็เป็นหนี้ก็ต้องใช้ค่ะ พี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาเลย ก่อนหน้าที่เขาไปออกกับพี่ลูกหมีสองวันวันที่ สิบแปด พี่ยังกินเที่ยวกับเขาที่ทองหล่ออยู่เลยอะวันนั้นเราไปกันสี่ร้าน แล้วพอวันที่ ยี่สิบ เขาก็ไปออกกับพี่ลูกหมีเลยเขาก็โทรมาบอกว่าปูหนูขอโทษนะ หนูจะต้องไปออกรายการกับพี่ลูกหมีเพราะหนูรับปากไว้แล้ว ถ้าหนูไม่ไปอะหนูเป็นหมา แล้วก็น้องลิลลี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาเป็นพยานให้พี่ปูว่าพี่ปูอะโดนมิจฉาชีพหลอกอะไร
<sighs> นั่งดูพี่อะในใจก็คิดที่ผ่านมาหนูก็มองแต่เรื่องดีๆของพี่เรื่องไม่ดีหลายเรื่องหนูไม่เคยสนใจเลยแล้วหนูก็หวังว่าพี่จะคิดได้แล้ววันนี้พี่ก็ไม่พูดความจริงอะหนูไม่เข้าใจเลยหนูเกือบที่จะใจอ่อนแล้วก็แม่ตาพี่ถ้าพี่พูดความจริงทุกอย่างแต่พี่กลับเล่นละครพูดไม่จริงในประเด็นที่พี่พูดว่าพี่เสนอเงินให้หนู หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทอันนี้เรื่องจริงตอนแรกหนูปฏิเสธมันก็คือเรื่องจริงแล้วหนูก็วางสายไปก่อนที่จะมีประเด็นเรื่องนี้ต้นเหตุคือพี่เอาเงินไป เจ็ดหมื่น บาทแล้วพี่ไม่คืนหนูแล้วหนูรู้สึกแย่หนูจะเอาข้อความมาโพสต์ทุกอย่างที่เราคุยกันให้ประชาชนนั่งอ่านดูนะกันนะแต่พี่บอกว่าหนูคุยกับพี่ลูกหมีเข้าข้างพี่ลูกหมีหนูบอกว่าหนูเข้าข้างความถูกต้องเหตุผลที่หนูไปเพราะเงิน เจ็ดหมื่น บาทแล้วพี่บอกว่าหนูปฏิเสธเงินนั้นใช่ หนูปฏิเสธ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทแต่แล้วหนูก็โทรกลับหาพี่ ว่าหนูตกลงที่จะเอา คำนี้ พี่ไม่พูดพี่พูดแต่ น้องลี่ปฏิเสธแล้วไปคุยกับลูกหมี เหมือนหนูเป็นคนแย่เนาะ
นี่ค่ะ คือวันนั้นน่ะน้องลิลลี่พากอไก่มา ปูก็เครียดๆเรื่องที่ดิน ก็มานัดเจอกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ต่างคนต่างมาคุยกันวันนั้นว่าเออต่างคนต่างมีปัญหา น้องกอไก่อ่ะบอกว่าเขารู้จักอัยการเขารู้จักศาลนะ พยายามที่จะขอเงินพี่ปูในวันนั้น ห้าแสนเพิ่งรู้จักกันอ่ะก็ไม่อยากให้เขาก็เลยโชว์บอกว่าพี่ไม่มีเงินอยู่เพิ่งรู้จักกันจะให้โอนห้าแสนเลยเหรอแล้ววันนั้นน่ะลูกก็โทรมาบอกมามีจะเล่นเกมเติมเงินค่าเน็ตให้หน่อยแล้วน้องลิลลี่ก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้หลานแล้วก็วันรุ่งขึ้นพี่ปูก็โอนคืนเขาเลยนะคะค่าอาหารค่าเน็ตลูกพันกว่าบาทเลยโอนคืนเขาแต่ทำไมเขาไม่บอก
สงสารพี่ปูนะหนูไม่รู้จะทำยังไงเหมือนเดิมพี่ทำตัวของพี่เองวันนี้ยอมรับเลยว่าใช่หนูดังเพราะพี่พี่เป็นคนทำให้หนูดังจริงๆถ้าหนูไม่เสียเงินแปดแสนให้พี่หนูก็จะไม่ดังถ้าหนูไม่เสียเงินเจ็ดหมื่นให้พี่ถ้าพี่ไม่โกหกตอแหลหนูหนูก็จะไม่ดังแบบนี้แต่หนูก็ดังเพราะพี่จริงๆอันนี้ยอมรับดังเพราะพี่ปูค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เขาทำไมเขาเขาอ้อนขนาดนั้นเลยว่าเขาไม่มีตังค์
ก็เดี๋ยวกลับไปคิดอีกทีค่ะ เพราะว่าน้องก็ด่าพี่ปูแบบจะเยอะอะค่ะ
หนูรู้ว่าพี่อัดเสียงหนูไว้ตอนที่หนูปฏิเสธเงิน แต่มันมีเหตุผลของมันอยู่ เพราะฉะนั้นหนูขอพูดตรงนี้ในเมื่อหนูเป็นคนดีแล้วพี่รังแกหนูอีกไม่ชอบ พี่รู้ว่าหนูไม่มีเงินไม่เหลือเงิน แต่พี่รู้ว่าหนูมีทรัพย์สิน พี่รู้ว่าหนูมีคอนโดมิเนียม พี่รู้ว่าหนูมีพลอยราคาหลายสิบล้าน พร้อมที่จะขาย ถ้าพี่อยากฟ้องหนู พี่ฟ้องได้ หนูไม่มีปัญญาจ่าย แล้วหนูจะไม่ให้พี่สักบาท หนูเคยขอโทษตระกูลหิมะทองคำด้วยจิตใจหนู แต่ถ้าวันนี้หนูไปล้ำเส้นตระกูลหิมะทองคำและตระกูลหิมะทองคำมีดวงตาเห็นธรรมจริงใจของน้อง หนูก็จะดีใจ แต่ถ้าตระกูลหิมะทองคำพร้อมเพรียงกัน ที่จะฟ้องหนูกลับ หนูจะยอมติดคุกให้พวกคุณ แล้วจะการติดคุกของหนู หนูจะไม่จ่ายสักบาทหนึ่ง การติดคุกของหนูจะแสดงให้ตระกูลหิมะทองคำได้เห็นว่า วันนี้ที่หนู โกรธไม่ได้โกรธเพราะพี่ปูพี่หานถ้าฟ้องหนูจริงๆ ทุกคนในตระกูลโคตรเง่าของคน เป็นคนยังไง ไปคิดเอาเอง คนทั่วประเทศไทยจนถ้าลี่ติดคุกไม่ว่ากัน แต่ตระกูลของคุณ จะต้องไร้เกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะการกระทำของคุณเอง วันนี้เจอลิลลี่สไตล์ แต่ให้โอกาส ให้โอกาสพี่ปู พี่ปูคนเดียว พี่หานไม่เกี่ยวเพราะพี่หานไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าอยากรู้จักนิสัยตัวตนของภรรยาคุณก็ควรมา และถ้าคุณอยากจะฟ้องก็ควรมาเจอกัน ไปเจอกันในรายการโหนกระแสหรือรายการใดก็ได้คนดังนั่งเคลียร์ก็ได้ พูดความจริงต่อหน้าลี่ เคลียร์ชัดๆทุกอย่างที่คุณพูดในวันนี้ในรายการต่อหน้าลี่ พูดให้ประชาชนได้รู้ กับสิ่งที่คุณพูดในวันนี้ โอเคปะ ถ้าคุณพูดจริง กูจะยอมตกนรกให้ตระกูลพวกมึง แต่ถ้า มึงตอแหล เด็กอย่างกูเนี่ย จะเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟให้พวกมึงเชือด สะใจพวกมึงไปเลย เจอลิลลี่สไตล์ตัวเป็นๆแล้วมึง ขอโทษนะลิลลี่สไตล์ยึดหลักความดีและความถูกต้องยืนหนึ่งกูบูชาพ่อพญายมกูเป็นลูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กูพยายาม เป็นคนดี มึงเลวกูจะกระชากมึงลงนรก แล้วเจอกัน อืม
ไม่เคยเรียกร้องดอกเบี้ยเลยมีแต่พี่ปูจะเสนอให้เขาเองอะไรเงี้ยอันนี้
ใช่อันนี้อันนี้เป็นส่วนดีของน้องลิลลี่ค่ะ
เป็นเคสยังไงอะคะ
น้องลิลลี่น่ารัก แล้วเราก็ กินเที่ยวกันตลอด พี่ไม่เคยถือสาน้องเลย แต่ว่าคือน้องพูดแรงกับพี่มาก คือไม่ได้ถือสาน้อง คือรู้ว่าน้องเป็นคนยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าไปโดนใครยุหรืออะไรถึงได้ด่าพี่แรงมากเมื่อวานอะด่าแรงมาก ทั้งๆที่ก่อนที่เขาไปกับพี่ลูกหมีสองวัน เรายังกินยังเที่ยวยังสนุกกันอยู่เลยค่ะ เสียใจค่ะ เสียใจเพราะว่ารักและก็เอ็นดูน้องมาก ไม่ไม่เคยโกรธน้องเลย ก็ยังพิมพ์แชทไปบอกเขาเลยว่าแบบเออพี่ไม่ได้ถือสาน้องลิลลี่นะ พี่ไม่โกรธนะ เพราะว่าเรา เรารู้อยู่ว่าน้องเป็นยังไง แต่ว่า ก็ไม่อยากให้คำยุหรือหรือใครพูดกับน้องให้ใส่ไฟพี่ หรือว่าด่าพี่แรงๆอะไรเงี้ย คือน้องเขาอะ อยากเป็นดาราอยากเป็นนักแสดง
ถ้าสิ่งที่กูพูดทำให้กู ดังชั่วข้ามคืนแล้วทำให้กูดับภายในวันนี้กูย่อยอมรับ ถ้าเกิด การเป็นดาราแล้วสังคมเป็นแบบนี้ตอแหลแบบนี้กูไม่เป็น เจอกันอีปู ทั้งตระกูลมึงเลย
เมื่อวานเนี่ยที่ผมโดนกระทบจากคุณลิลลี่นะที่แจ้งว่าบริษัทยูสมิธกรุ๊ปปัญญาอ่อนแจ้งกับสื่อเลยว่ายังไงเนี่ยผมอ่ะแจ้งความหมิ่นประมาทคุณลิลลี่แน่นอนครับ
แต่ของคุณลิลลี่เนี่ยรู้สึกเมื่อวานที่ไปด่าลูกสาวผมอะหาว่าลูกสาวผมอะโกหกตอแหลในรายการเนี่ยรู้สึกจะต้องถูกดำเนินคดี
คือเราคุยกัน
คุณลิลลี่เขียนครับถ้าดูข่าวที่อยู่ก็เตรียมตัวแล้วกันครับ คุณอยากดังนักเนี่ยคืออยากดังแล้วก็อยากออกสื่อบอกโอ้ยหกแสนเจ็ดที่บอกรายการโหนกระแสที่คุ้มเหลือเกินเอาเอาเอาดังเต็มที่